คำศัพท์ภาษาพาที ป.1 บทที่ 6 โรงเรียนลูกช้าง คำที่ 1 แถว เชือก กล้วย หมู่บ้าน ควาญช้าง วงกลม ละ กี่ ทำ ซ้ำ ใช้ เมื่อ ข้าง ท้าย กิน ฝึก ทุก จูง ของ คอย จับ จบ ครั้ง หลาย วันนี้ ครูใหญ่ กำลังใจ